สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ VFT by TRAP Channel ผมในคลิป Vanguard Zero วันนี้นะครับนะเรายังอยู่กับ clan Gold Paladin นะครับหรือไม่ยังอยู่หรือว่าเพิ่งมาก็ไม่รู้แต่ว่าเรียกว่าคลิปนี้น่าจะลงหลังตัว main อย่าง แพติน่าเอเซลนะครับผมนะ Gold Paladin ในรอบนี้จริงๆต้องบอกว่า deck เนี้ยมันสามารถเป็นทั้ง Gold เป็นทั้ง Shadow ได้นะครับผมแต่ว่า main จริงๆอะตัวมันอยู่กับ Gold Paladin นะครับนะนั่นคือเจ้า deck นี้เลยนะครับนะนั่นคือในส่วนของตัว deck Chromejailer Dragon นั่นเองนะครับนะต้องบอกก่อนว่าเราไม่รู้ว่าคลิปไหนจะลงก่อนนะครับแต่ว่ามันจะมี Chromejailer Dragon ที่เป็นของ Shadow นะครับซึ่ง หลายๆคนอาจถามว่าเฮ้ยพี่ Chromejailer Dragon น่ะอยู่กับ Shadow อ่ะทำไมพี่ถึงไม่เอาโครงดุกไปใส่นะครับนะคือกู test แล้วนะครับถ้าใส่โครงดุกปุ๊บแม่งไม่ต่างจาก deck นี้เลยนะครับนะคือการ์ดที่มัน skill มันผิดกันมันมีน้อยมากๆนะครับนะก็เลยคิดว่าอย่างนั้นน่ะเรามาใส่ให้มันรู้สึกว่า deck มันเล่นเป็นในทางของมันดีกว่าที่มันเป็นเฉพาะทางอย่าง Shadow อย่างเงี้ยก็จะให้แบบไม่มีต้องมีต่อเกรดไม่ต้องมีของจากชุดแรกหรืออะไรเลยนะครับแต่โกอย่างเงี้ยเราก็จะเป็นต่อเกรดที่เป็นเข้าชุดกับมันไปเลยนะครับนะโอเค มาดูกันเลยดีกว่านะครับ deck Chromejailer Dragon ครับอันนี้จะเป็นใน base ของดุกนะครับผมนะเป็นใน base ของดุกก็คือจะมีร่างของดุกครับนะร่างของวอร์ทิมเมอร์นี่แหละนะครับนะตั้งแต่ร่างเกรด0นะครับเกรด1เกรด2นะครับจนกลายร่างเป็นดุกนะครับโดยสมบูรณ์แบบเนาะนะครับเท่ากับทุกอย่างเนี่ยเว้นตัวเริ่มเนี่ยก็อย่างใส่อย่างละ4ใบไปเลยนะครับเกรด1ใบอื่นจะเป็น PG ครับผมกระต่ายครับกระต่ายตัวดินเลนนะครับถามว่าใส่ deck นี้เป็นยังไงบ้างถือว่าเจ๋งนะเพราะว่า1เลยครับเวลาเราต่อเกรด ดุกตรงนะครับมันได้เปิด2ใบจาก top deck retire rear guard 1ใบเปิด2ใบ top deck อยู่แล้วเวลาเราเปิดเนี่ย เราก็ถ้าเจอก็สามารถจั่วได้นะครับแล้วก็นอกเหนือไปกว่านั้นเทค Chromejailer ก็ทำให้มันจั่วได้แล้วเรายังใส่เอเซลก็ทำให้มันเปิดเผื่อเจอก็จั่วได้นะครับก็ถือว่ากระต่ายเป็นตัวหนึ่งที่ work มากๆเกณฑ์หนึ่งที่เหลือเนี่ยเราจะมาใส่ตัวใหม่ของเรานะครับนะเมื่อลงมา retire rear guard หนึ่งใบเปิด top deck ครับผมอันเนี้ย ต้องบอกว่าเป็นตัวเอาไว้แก้บอร์ดให้ในส่วนของ ดุกนะครับนะเพราะว่าถ้าวอร์ทิมเมอร์ต่อเกรดตรงอย่างที่บอกครับมันเปิดอ่ะมันเปิดคออะไรก็ไม่รู้เวลาที่แบบว่ามีเกรด3ในแถวหน้าเยอะเกินไปมี2ตัวอะไรอย่างเงี้ยจริงๆถ้าเห็นว่ามีแถวหน้ามันคอถูกคอมันเป็นเกรด3เนี่ยก็สามารถเอาตัวเนี้ยถ้ามีบนมือก็ลงมาแล้วก็ retire ตัวนั้นทิ้งแล้วก็เปิดคอใหม่ได้เลยเป็นการลุ้นว่าเฮ้ยเปิดมาถ้าเป็นตัวอื่นที่มันเป็นเกรด2สมมติเป็นเกรด2ก็ถือว่าโชคดีที่สุดนะครับนะสำหรับเกรด2ครับก็จะมีร่างวอร์ทิมเมอร์บอกไปแล้วนะครับจะมีในส่วนของบัตเตอร์เบกกับบัตเตอร์ดาร์คสปิริตแนะนำให้เป็นบัตเตอร์ดาร์คให้หมดนะครับเพราะมันยิงเกรดต่ำได้อ่ะสมมุติว่า ในส่วนของเทคตัวเนี้ยเกรด1อ่ะมันเปิดมันกินเกรดลงมากินเกรด3ใบเปิดมาเจอ Buster Dark Spirit มันก็ยังสามารถ retire rear guard ฝั่งตรงข้ามได้อีกนะโดยการ counter blast 1นะครับถือว่าคุ้มนะครับหรือกินไปเปิดมาเจอกระต่ายนะครับนะก็ทิ้งมือ1ใบครับ เปิด top deck 3ใบ call 1ใบก็ได้เช่นกันนะครับต่อมาเป็นตัว ลืมบอกเลยว่ามีกระต่ายนะ3ใบนะครับนะ Lock Ear Shooter แล้วต่อมาก็เป็นตัวตีฮิตหงาย dam นะครับอันนี้ก็ใส่3ใบเช่นกันเพราะว่ามันถูกที่ของ Wartimer เบรกไว้4ตัวนะครับอย่างที่เราบอกครับถ้าสมมุติว่า เราไม่จัดอย่างนั้นเลยอ่ะพวกต่อเกตหรือว่าพวกที่มีการ superior เราจำเป็นต้องใส่มันเต็มไงเพื่อให้มันขึ้นนะครับนะมันก็จะไปกินที่ตัวอื่นหมดเลยนะครับมาที่เกรด3ครับเราจะใส่เอเซลไว้3ใบครับอันนี้กันไม่ขึ้นจริงๆนะครับถามว่าไม่ใส่แพทิน่าเอเซลหรอมัน deck Chromejailer ครับไม่ใช่ deck แพทิน่านะครับแต่เราจะใส่เพลินอไว้2ใบครับตัวเพลินอเองอ่ะมันเล่นกับ deck เนี้ยมันก็ถือว่าขึ้นพอสมควรนะครับนะถือว่าเจ๋งพอสมควรนะครับเพราะว่าถ้าเปิดมาตอนเกรด2ถ้า Vanguard เขาเป็นเกรด2ด้วยแล้วเราเป็นขึ้นเกรด2ที่หลังเนี้ยถ้าวอร์ทิมเมอร์ลงมาแล้วก็เปิดเจอในส่วนของเพลินอเงี้ยเพลินอมันโดดลง van ได้เลยนะครับแล้วก็มี2คีบวก 5,000 ด้วยถามว่ามันจะเสียอะไรก็เสียแค่ว่า turn หน้าถ้าเรามีดุกบนมือก็เวลา ride มาอย่างเงี้ย มันก็ไม่ได้ text ที่ ride ทับวอร์ทิมเมอร์แค่นั้นเองแต่ว่า deck นี้เป็น deck Chromejailer ครับไม่ใช่ deck วอร์ทิมเมอร์ไม่ใช่ deck ไม่ใช่ deck ของไอ้สเปกเทิลดุกนะครับไม่ใช่วอร์ทิมเมอร์ไม่ใช่ deck สเปกเทิลดุกนะครับนะโอเคแล้วก็ จะมีดุก4ใบนะครับผมอันนี้ดุกก็เป็นโครงของมันมาถึงขนาดนี้ก็ต้องใส่ดุกแหละสุดท้ายจะเป็น Chromejailer นะครับ Chromejailer นะครับก็มี text retire rear guard 2ใบบวกคินะครับนะตอนนี้ skill ตอน limit break skill ธรรมดาก็ทิ้งตัวเองนะครับเปิดการ์ด4 call 2นะครับอันเนี้ยเทคเนี้ยถือว่าทำให้ตัว deck ของ Gold Paladin ถูก call ได้เรื่อยๆเลยนะครับนะ Gold Paladin กับ Shadow Paladin ที่ Chromejailer ไปอยู่ Gold Paladin มีโอกาสเต็มสนามเร็วกว่าแต่ Shadow Paladin มีโอกาสเติมมือสูงกว่านะครับเพราะว่า Shadow อ่ะมันมีตัวอย่างพวกเนมานอะไรอย่างเงี้ยไว้เติมมืออยู่แล้วนะครับนะแต่ว่า โกอ่ะตัวเติมมือจริงๆอ่ะมันไม่ได้เติมมือไวขนาดนั้นมันจะเน้นไปในการเติมสนามให้เต็มแน่นๆมากกว่าครับวิธีการเล่นก็ ride ให้ตรงเกรดเป็นเรื่องปกตินะครับพอเวลาเอาเกรด1 ride ทับเกรด0นะครับถ้าเรามีเกรด2อยู่บนมือก็ถ้าเราจำเป็นต้องมีเกรด1อีกใบหนึ่ง วางทิ้งไว้ในสนามครับเวลาเกรด2 ride ทับก็กินใบนั้นทิ้ง call ใหม่2ใบนะครับแล้วก็หาอีกใบหนึ่งเกรด1ก็ได้วางทิ้งไว้หรือเป็นเกรดอื่นก็ได้นะครับแต่แนะนำก็เกรด1นั่นแหละวางทิ้งไว้ในสนามเหมือนเดิมเวลาดุก ride ทับก็ call 2ใบแล้วก็ เรียกว่าไงเรียกว่ากิน1 call 2ใบนะครับแต่ทีนี้ ไอ้เทคนิคเนี้ย มันจะลามไปถึงว่าถ้าสมมติว่าเรา ride เป็นดุกปุ๊บมันจะค้างอยู่ที่ดุกใช่ไหมถ้าเราอยากเล่นดุกก็ถือว่าเล่นดุกได้เลยไม่ต้องซีเรียสแต่ถ้าเกิดว่าเราโดนเผาหรือโจมตีไอ้พวก deck ที่มันเผาได้อะไรอย่างเงี้ย ก็จะแนะนำว่า turn หน้าถ้ามี Chromejailer หลังจาก ride เป็นดุก turn นี้แล้ว turn หน้าถ้ามี Chromejailer 2ใบบนมืออย่างเงี้ยให้เอาใบหนึ่ง ride แล้วก็ Persona เลย แล้วก็เปิด4 call 2เลยนะครับ แล้วมันติด limit break deck นี้มันจะมีปัญหานิดนึงตรงที่ว่ามันไม่มีตัวจำลอง dam พอมันไม่มีตัวจำลอง dam เสร็จปุ๊บอย่างเงี้ยมันอาจจะดูว่ามันเล่นยากนะครับนะเพราะว่าตัวจำลอง dam มันไม่มีนะครับมันต้องรอแบบจังหวะ แต่ว่า ด้วยตัวสภาพ deck ที่คิดขึ้นมาคือจะเน้นให้ว่าเปิด top deck บ่อยๆนะครับเปิด ได้ทุก turn ทุก turn ทุก turn จริงๆอ่ะถ้า ride จนถึงเกรด3ครั้งที่ 2 แล้วอ่ะมันน่าจะขึ้น4ซะ5 dam แล้วนะครับ แล้วก็มีเอเซลไว้เผื่อกุกกิบที่ว่า ตัวมันไม่ขึ้นจริงๆนะครับ ตัดเกมได้นิดหน่อยด้วย Buster Dark Buster Blade Spirit พวกนี้จะช่วยตัดเกมได้นิดหน่อยนะครับนะแล้วก็จะช่วยเติมตัวเร็วๆ อย่างพวก Lock Ear Shooter นะครับนะจริงๆในส่วนของ trigger ตัวมันจะใส่ดอ9ไปเลยก็ได้นะครับ เพราะว่าในส่วนของเราเราต้องการการจั่วอยู่แล้วนะครับแต่คีอาจจะไม่ต้องใส่เลยก็ได้นะครับในนี้ใส่ดูเป็นคี4ดอ5นะครับแต่ถ้าเราอยากเล่นอันนี้ต้องบอกก่อนเป็นกรณีไป แต่ถ้าเราอยากเล่น ตัวของดุกเป็นหลักใส่คี4ดอ5แต่ถ้าเราอยากใส่เล่น Chromejailer เป็นหลักใส่ดอ9ไปก็ถือว่าไม่ผิดแปลกอะไรนะครับนะโอเค Chromejailer เป็นตัวที่มีหน้าที่มาต่อยอดนะครับ การเล่นให้กับดุกได้ดีพอสมควรใน Gold Paladin นะครับหรือจริงๆใน Shadow ก็เช่นกันนะครับ เพราะว่าพอดุกจะรู้ว่าถ้าเราเล่นดุกถึงจุดหนึ่ง เวลาดุกที่ มัน ใช้ skill หรือ counter blast หมดไปแล้วเนี่ย ดุกจะทำอะไรไม่ได้แล้ว แต่พอมันมีอันเนี้ยมันจะมี Chromejailer โผล่เข้ามา ที่ไว้กิน rear 2บวกหมื่นบวกคีอย่างเงี้ยโอ้โหทำให้ตัว deck มันยังถือว่ายังเล่นได้ต่อไปนะครับผมนะเพราะว่าตัว deck มันเรียกหนักอยู่แล้วนะครับ ประมาณนี้ผมสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าชอบกดไลค์ตามกด subscribe กดกระดิ่งไม่พลาดคลิปใหม่ของเราอยากสนับสนุนเราเพียงแค่35 บาทผมฝากแฟนเพจเราด้วย VFT by TRAP Channel ครับผมแล้วก็ ร้านเรา TRAP Shop วันนี้ไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปอื่นๆของพวกเราผม สวัสดีครับ TRAP Member ของเราในสัปดาห์นี้ผมขอขอบคุณคุณพจน์พิสนภูนะครับผมคุณซากูลาซาอินะครับผมนะคุณ Resident Evil สถานอาศัยแห่งความชั่วร้ายนะครับคุณจิรายุนะครับคุณจามิกรนะครับผมขอขอบคุณมากที่สนับสนุนพวกเราขอบคุณมากครับ